โรคความดันโลหิตสูงไม่ใช่โรคติดต่อค่ะ ส่วนใหญ่มักเกิดจากพันธุกรรม หรือเป็นโรคแทรกซ้อนจากโรคอื่น โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือด แม้จะมีบางส่วนที่เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต แต่กลุ่มนี้ก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วนะคะ ในคลิปนี้เราจะมารู้จักโรคความดันโลหิตสูงกันแบบเข้าใจง่าย ๆ ค่ะ เนื้อหาหลักมี สาม หัวข้อด้วยกัน หนึ่ง. การอ่านค่าความดันโลหิต สอง. การสังเกตอาการ และ สาม. วิธีป้องกันความดันไม่ให้พุ่งสูงขึ้น การอ่านค่าความดันโลหิต มาเริ่มกันที่การอ่านค่าความดันก่อนเลยค่ะ เวลาเราวัดความดันจากเครื่องอัตโนมัติ ตัวเลขที่ขึ้นจะมี สอง ค่า คือเลขตัวบนกับตัวล่าง ตัวบนคือค่าความดันตอนหัวใจบีบตัว ส่วนตัวล่างก็คือค่าความดันตอนหัวใจคลายตัวค่ะ ค่าที่ควรรู้ ถ้าค่าตัวบนเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือค่าตัวล่างเกิน เก้าสิบ ถือว่าเข้าข่ายความดันสูงแล้วนะคะ ส่วนค่าความดันที่ถือว่าเหมาะสม ควรอยู่ที่ตัวบนไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ และตัวล่างไม่เกิน แปดสิบ ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ว่าค่าที่วัดที่โรงพยาบาลกับที่บ้านอาจไม่เท่ากัน เพราะอยู่บ้านเราจะรู้สึกผ่อนคลายมากกว่า อาการที่ควรสังเกต ทีนี้ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองมีแนวโน้มเป็นความดันสูงหรือเปล่า ลองสังเกตอาการเหล่านี้ดูค่ะ มีอาการปวดตา ปวดหัว ปวดต้นคอ เลือดกำเดาไหล มึนงง ตามัว หัวใจเต้นแรง ใจสั่น มือชา หน้ามืด หรือคลื่นไส้อาเจียนบ่อยๆ ถ้ามีหลายอาการพร้อมกัน หรือเกิดขึ้นซ้ำๆ ควรรีบไปพบแพทย์นะคะ การป้องกันความดันสูง เราสามารถป้องกันไม่ให้ความดันขึ้นสูงได้ ด้วยวิธีที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ อย่างเช่น ลดของหวาน ของมัน ของเค็ม เพิ่มผักผลไม้ให้ได้ครึ่งหนึ่งของมื้อ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่และแอลกอฮอล์ หมั่นพักผ่อนให้เพียงพอ และฝึกคลายเครียดบ้าง รวมถึงตรวจวัดความดันอย่างน้อยปีละครั้ง หรือจะวัดเองที่บ้านก็ได้นะคะ พอรู้แบบนี้แล้ว เราก็จะเห็นชัดเลยว่า พฤติกรรมในชีวิตประจำวัน มีผลต่อสุขภาพ หัวใจและความดันโลหิตมากแค่ไหน แค่ปรับไลฟ์สไตล์เล็กๆ น้อยๆ ก็ช่วยลดความเสี่ยงทั้งโรคความดัน และโรคไม่ติดต่ออื่นๆ ได้แล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีห่างไกลความดันสูง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ